ว้าว สวัสดีเจ้าวัว อ้าว สวัสดีเจ้าควายชมพู วันนี้เราก็มาเดินเที่ยวเล่นกันนะ มาเรามาเดินเที่ยวเล่นกันดีกว่า ใช่ แต่ว่าแต่เราได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่านะ เสียงมันคุ้นๆนะ เสียงเนี่ย นั่นน่ะสิ เฮ้อ นั่นมาแล้ว นั่นมันเจ้าสิงโตนี่นะ โอ้ย พวกเราจะทำไงกันดีล่ะเนี่ย หนีเลยเร็ว เร็ว มันใกล้เข้ามาแล้ว เร็ว พวกเราต้องหนี เฮ้ย นี่ข้ารู้แล้ว เราหนีไปต้นไม้ บนต้นไม้กันดีกว่า ไป ปีนต้นไม้ก่อน ปีนต้นไม้แล้ว ปีนต้นไม้ โอ้ย ปีนบนต้นไม้แล้ว เร็ว เจ้าควายขึ้น เจ้าควายขึ้นมาเร็ว มา แล้วรอข้าด้วย เจ้าวัว อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าสิงโต เจ้าไม่มีทางขึ้นมาได้หรอก ฮ่าฮ่า ข้าจะขี่ขึ้นไปแล้ว ฮ่าฮ่า ว้าว ฮ่าฮ่า ในที่สุด พวกเราก็หนีขึ้นมาได้ ฮ่าฮ่า เย้ เราหนีสิงโตขึ้นมาแล้ว โอ้โห พวกเจ้าลงมาเดี๋ยวนี้นะ เอามาให้ข้ากินซะดีๆ เฮ้ย ข้าขึ้นไปไม่ได้ ลงมาเดี๋ยวนี้ เจ้าวัวเจ้าควาย ลงมาให้ข้ากินซะดีๆนะ โอ้ย ฮ่าฮ่า ข้าจะลงไปเรื่องอะไรล่ะ ไม่งั้นน่ะ ข้าก็ไม่รอดนะสิ ฮ่า เจ้าก็อดกินไปละกัน บ๊ายบายนะ เจ้าสิงโต บ๊ายบาย